รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับสารธรรมหลากหลายในเช้าวันหยุดสบายๆแบบนี้กับพุทธปัญญาภิรมย์รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมอภิรมย์กับชีวิตอย่างมีสติ
โดยในวันนี้นะคะท่านเจ้าอาวาสวัดสามบัณฑิตจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังมีธรรมะน่าคิดมาชวนให้พินิจกันต่อในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เมืองไทยเราโชคดีมาก ที่องค์พระราชา ท่านทรงยกยอศาสนา ท่านรู้ถึงพระพุทธเจ้า เพราะพระศาสนานี่เองจะทำให้เกิดความผาสุก ถ้าไม่มีศาสนาถ้าไม่มีคำสอนของพระเจ้าที่นั่นเสื่อมหมดประเทศที่เขานับถือผู้ศาสนาก่อนหน้าเราเนี่ย มีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ในที่สุดก็ถูกเสื่อมไปคุณโยมรู้ไหมว่าทำไมถึงเสื่อมไป ข้อแรกเพราะคนเหล่านั้นเอาแต่มีความเชื่อเป็นของตัวเอง เอาแต่บูชาเอาแต่บวงสรวง เอาแต่ความดื้อรั้นเป็นของตัวเอง ใครพูดก็ไม่ฟัง ไอ้ที่ใครพูดไม่ฟังเอาไม่เท่าไหร่ แต่เขาทิ้งพระพุทธเจ้าโยม เขาไปเชื่อว่าการบวงสรวง การฟ้อนรำการถวายเครื่องสังเวย จะทำให้เขาเจริญและมีความสุข ทำให้เขาห่างไกลจากความศรัทธาต่อคำสั่งสอน ในที่สุดคำสอนหายหมดเลยโยม เสื่อมหมดเลยโยม อาตมาจึงเตือนเธอว่าเมืองไทยประเทศไทยแผ่นดินไทยมีองค์พระราชาที่แสนประเสริฐท่านอุปถัมภ์ศาสนาไว้ให้พวกเรา ที่ชีวิตนี้มันน้อยนักเนี่ยก็เพราะว่าเราไม่รู้ความจริงโยม เมื่อเราไม่รู้ความจริง เธอรู้ไหมว่าการเกิด กับการตายเนี่ย มันอยู่คู่กันมาตั้งแต่เราเกิดแล้วเราเนี่ยพร้อมจะตายทุกนาทีถ้าไม่เชื่อโยมหลับตานึกถึงวันนี้สิ จริงไม่จริง อาตมานั่งนั่งอยู่เนี่ยพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้นั่งอยู่ที่นี่ก็ได้เห็นไหม บางคนไม่น่าเชื่อนะโยมมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว เห็นไหม ชีวิตมันน้อยจริงๆเมื่อมันน้อยเราจะทำไงเราต้องรีบรู้ความจริงนะโยมว่าเราจะทำยังไงกับชีวิตของเรา ชีวิตของเราเนี่ยโยม ต้องหาความจริงให้เจอเพื่อจะเป็นประโยชน์สุขแก่เราและความจริงที่เราจะต้องหาเจอก็ต้องหาตามธรรมคำสอนของพระเจ้าเนี่ย จึงจะหาเจอเช่นมีคนเคยถามอาตมาว่า หลวงลุงผมเนี่ยเป็นร่างทรงมันไม่มีจริงหลวงลุงร่างทรงเนี่ย แล้วมันทำอะไรมันช่วยอะไรใครไม่ได้เลยเหรอ และไอ้ที่เขาสำเร็จไปน่ะ มันไม่ใช่ฝีมือผมเหรอ อาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ที่โยม ถ้าอย่างนั้นก็โยมก็เชิญท่านมาเลย อาตมาก็ได้ได้เจอเหมือนกัน อยากจะเจอมาก เธอต้องการอะไรบ้างล่ะธูปเทียนดอกไม้เดี๋ยวอาตมาจะให้ลูกศิษย์จัดให้ เขาก็จุดจริงๆนะโยม แต่จุดเท่าไหร่ก็ไม่มา เขาก็ถามอาตมาว่าเอ๊ะหลวงลุง ทำไมไม่มา อาตมาก็เลยบอกว่า เธอจำไว้นะ ถ้าเมื่อไหร่ ที่อาตมาภาพเนี่ย ยังเป็นพระภิกษุที่อยู่ในธรรมวินัยที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าถ้าไม่มาแสดงว่ามันเป็นมารไอ้สิ่งที่มันบอกว่าเป็นพระเจ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอ่ะมันหลอกเธอถ้าแน่จริงมาสิ นี่ไงพระอาจารย์ของอาตมาอยู่ที่นี่ปรากฏว่าไม่มาโยม ที่สุดก็ไม่มาทุกวันนี้ก็เลิกไปแล้วโยม หลวงลุงก็บอกเขาว่าให้เลิกซะ การหลอกลวงคน มันเป็นบาปมหันต์เธอรู้ไหมว่าการหลอกลวงคนเนี่ย ถ้าหลอกเงินคนถ้าโกงเงินคน ตามในคัมภีร์เลยเธอรู้ไหมเราต้องไปรับกรรมเป็นอะไร แล้วเธอก็ชอบไปไถ่ชีวิตมันมันก็จะต้องเกิดเป็นวัวเป็นควายในโยม เห็นไหมต้องเอาเนื้อไปชดใช้เขา ต่อมา มีคนมาถามอาตมาว่า หลวงลุง พระพุทธรูปเนี่ยผมไปที่สำนักสำนักหนึ่ง เขาบอกว่า ใครที่ปลุกเสกพระพุทธรูป ใครที่กราบพุทธรูปเป็นเดรัจฉานวิชา เขาบอกอย่างนั้นเลยนะ ใครพูดลูกเขาบอกว่าพระพูดเลย แล้วเธอคิดยังไง เขาบอกผมก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่างี้ เขาบอกว่าเป็นเดรัจฉานวิชา การปลุกเสกต่างๆนานาเนี่ยเขาบอกอย่างนี้หมดเลย อาตมาจะขออธิบายให้เธอฟังความจริงก็คืออาตมาจะบอก ในหัวข้อที่คุณโยมประสบอยู่ขนาดเนี้ย ในภายใต้หัวข้อชีวิตนี้น้อยนักเนี่ย ในหัวข้อพวกนี้ก็จะแทรก ธรรมทั้งหลายที่เธอประสบอยู่ทุกวันเนี้ย โดยเฉพาะตอนนี้นะโยม ให้หวย เช่าวัตถุมงคล สร้างภาพหลอกคน อันนี้แหละคือความจริง อาตมาก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ใครที่บอก ใครจะเข้าใจยังไงก็ช่าง อาตมาเชื่อจากการอ่านโดยของอาตมาเอง พระพุทธองค์เนี่ยได้เคยตัดเอาไว้ในหลายหมวดในหลายข้อถ้าอาตมาอ่านไม่ผิดว่า คนที่เกิดมาแล้วมีเกียรติยศศักดิ์ศรี มีความเป็นอยู่มีฐานันดรศักดิ์ดีอันเกิดจากการสร้างถวายประดับประดาพระพุทธรูป ไว้เป็นที่สักการะ เขาจึงได้อานิสงส์เกิดมาชาตินี้มียศถาบรรดาศักดิ์มีความเป็นอยู่ดี มีฐานะดี แต่ถ้าเกิดใครบางคนบอกว่าการสร้างพระ เป็นเดรัจฉานวิชามีคำอธิบายอย่างนี้โยมมันต่างกันนะโยมเห็นไหมคำพูดนิดเดียวมันต่างกัน ก็คือ หากเราเนี่ย สร้างพระพุทธรูปขึ้นหรือบูชาพระพุทธรูปเรานะ มากราบไหว้บูชาเนี่ยอันนี้ประเสริฐโยม อันนี้ถูกต้อง ตามที่อาตมาอ่านมา แต่ถ้าเกิดมีใครคนใดคนหนึ่ง กระทำจากการสร้างครั้งนี้ เพื่อหาผลประโยชน์ เพื่อหลอกลวง ปลุกเสกโดยเป็น พุทธพาณิชย์ต่างๆนานาเนี่ยอันนี้ถ้าเขากระทำจริงๆ ทำไปโดยอย่างนี้โยมกอบโกยเข้าตัวเองไม่ได้ทำเพื่อพระพุทธศาสนาอาตมาว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นอันนี้ จะว่าดีซะอย่างเดียวก็ไม่ใช่จะว่าร้ายอย่างเดียวก็ไม่ใช่ คำเตือนให้คุณโยมฟังเรื่องนี้ อาจารย์สัญชัยเนี่ยเป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้า เห็นสาวกทั้งหมดย้าย ย้ายสำนักไปเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า อาจารย์สัญชัยสงสัยมาก โดยเฉพาะพระอัครสาวกซ้ายขวาคือพระโมคคัลลาพระสารีบุตร อันนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สัญชัยเลยแต่ภายหลังอุปติสสะและโกริตะเนี่ย ไปบวชกับพระเจ้าแล้วได้เป็นพระอัครสาวกซ้ายขวาเลยจึงไปถามพระเจ้าว่าจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของพระองค์ ทำไมนะ เราสอนมาตั้งนานท่านมีคำสอนอะไร ท่านมีหลักการยังไงกันแน่ที่ทำให้คนเหล่านี้ ดูมีสง่าราศี เหมือนผู้มีบุญเหมือนผู้มีความสุขเหลือเกินผู้เจ้าตอบอย่างนี้นะโยมพระองค์ตอบว่าคำสอนของเราเนี่ยไม่มีหลักการโยมคำสอนของเรา สอนแล้วให้ไปพิสูจน์แม้บนเส้นทางธรรมนี้เราจะเจอบิดามารดาบนเส้นทางธรรมนะ ก็อย่าเชื่อ ให้เราไปพิสูจน์ด้วยตัวเองพระองค์ยังบอกว่ายกตัวอย่างเช่น ในห้องนี้มีคนอยู่ประมาณเท่านี้ ถ้ามีคนบอกว่าบนชั้นนี้มีไฟไหม้ ถามว่าทุกคนจะวิ่งออกหนีไปทางเดียวกันไหม อาตมาเชื่อว่าไม่ใช่ ทุกคนจะต้องหาทางออกของใครของมัน ถ้าอย่างอาตมาอาตมาก็ไม่รู้จะออกทางไหนเหมือนกันเพราะยังไม่รู้ว่ามาจากทางไหนเลย เห็นไหมเพราะนั้นทุกคนอาจจะกระโดดหน้าต่างปีนทางโน้นอันทุบตรงนี้ มันก็เหมือนกันความทุกข์ ที่เกิดขึ้นของแต่ละบุคคลต้องเอาไปแก้เอง พิจารณาเองกรรมของคนไม่เหมือนกัน พระอาจารย์ การบวงสรวงที่อาจารย์สอนเราก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ผล แต่การบวงสรวงร้องขอได้มาต้องพิจารณาไปตามความเป็นจริง ถ้าสิ่งไหนที่เราเคยกระทำไว้มันจะได้มาถึงแม้ไม่บวงสรวง มันก็จะได้มาแต่มันเป็นเหตุบังเอิญการกระทำสิ่งนั้นเกิดขึ้นตอนนั้น อย่างเช่นข้างหน้าเราเนี่ยเป็นแม่น้ำเนรัญชลา ถ้าพระอาจารย์คิดว่าการบวงสรวงการกระทำพิธีกรรม มันได้ผลถ้าอย่างนั้นท่านพระอาจารย์จะเอาของอะไรก็ได้ที่บวงสรวง แล้ว มันได้ผลช่วยทำให้แม่น้ำเนรัญชลาแห้งหน่อยได้ไหม พระอาจารย์ตอบว่าไม่ได้ พระเจ้าเลยถามว่า อ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ แล้วถ้ามีคน เชื่อว่าน้ำแห้งได้พระอาจารย์คิดว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงพระอาจารย์ตอบว่าคนเหล่านั้นคงเป็นคนเสียสติแน่ สรุปแล้วพระอาจารย์ ว่าตัวเอง เห็นไหมโยมอันนี้คือความจริง อาตมาเนี่ยจึงบอกในหัวข้อโยมจำใหม่นะอาตมาบอกว่าชีวิตนี้น้อยนัก ให้ท่านเนี่ยได้พยายามมีโอกาสกลับไป อ่าน โดยเฉพาะในมหาวรรคในสุตตันตปิฎกต่างๆมีเรื่องราวเล่ามากมายมีเหตุในธรรมเทศนาเยอะ เมื่อวันก่อนมีคนโทรมา หลวงลุง พ่อป่วย น้องเจ็บหนูรอด หลวงลุงหนูไม่ได้ไปหานะ หนูไม่มีสตังค์อยากจะถวายเทียนจังเลย เขาว่างั้น อาตมาว่า เธอไม่มีสตังค์เลยเหรอลูกบอกว่าใช่ อยากจะถวายเทียนพรรษาหลวงลุง และถวายเทียนพรรษามันยากตรงไหนนะลูกก็หนูไม่มีตังค์ เธอมีตังค์ห้าบาทไหมลูก มีสิลุง เธอไปซื้อเทียนมาสองเล่มแล้วมาหาลุง มาหาทำไมลุงก็มาถวายเทียนพรรษาไงเอ้าได้ด้วยเหรอลุงมันบอกว่า นี่เธอเข้าใจอะไรของเธอเนี่ย เห็นไหม หลายคนนะโยมยังไม่รู้ความจริง เพราะชีวิตนี้น้อยนักเราต้องรู้นะโยมรู้ความจริงมันให้หมดอย่าให้ใครมาหลอกเรา มีบางที่โยมฟังนี่โยม พรุ่งนี้เข้าพรรษาแล้วนะ อาตมาเคยเป็นพระลูกวัดอยู่ตามที่ทางแต่ก็คิดในใจนะ เอ้าแล้วเข้าพรรษาไปเกี่ยวอะไรกับโยมวะ เข้าพรรษาอาตมาอ่านมามันไม่มีอะไรเกี่ยวกับโยมอะแต่มันเป็นโอกาสดีของโยม เข้าพรรษาคือ พระภิกษุ ต้องภาวนาจำพรรษาอยู่ในอารามนั่นเป็นเรื่องของพระโยมไม่ได้เกี่ยวกับโยม แต่มันเป็นโอกาสดีของโยมและเป็นหน้าที่ของพระหน้าที่ของพระคือ ถ้าตั้งใจบวชก็ภาวนาพรรษาในระหว่างไตรมาสสามเดือนมันศึกษาธรรม ข้อธรรมต่างๆเพราะไม่ได้ออกไปไหน เมื่อศึกษาธรรมแปดค่ำสิบห้าค่ำก็เทศสอนโยมทำให้เรามีความรู้โยมก็มีความรู้ด้วย อันนี้เป็นโอกาสดีของโยม ที่สำคัญก็คือในระหว่างพรรษาเนี่ยจะมีโอกาสดีอยู่ตอนวันออกพรรษาด้วยโอกาสดีของโยมและถ้าใครไม่ทำใครไม่ร่วมในโอกาสดีนี้เกิดมาเสียชาติเกิดทันที โยมฟังให้ดีนะเห็นไหมโยมเริ่มเริ่มรู้ความจริงแล้วชีวิตนี้มันน้อยนะโยมต้องหาให้ได้เยอะๆนะ เมื่อออกพรรษาโยมจะต้องรวบรวมบุญทั้งหมด รวบรวมบุญทั้งหมดเลยโยมในระหว่างสามเดือนเข้าวัดฟังธรรมถวายทานถวายเทียนพรรษาคำว่าถวายเทียนพรรษาคืออย่างนี้โยมเทียนสองเล่มเนี่ยโยมโยมตั้งนะโมสามจบ แล้วก็กล่าวถวายเทียนพรรษา แล้วก็ ถวายท่านไว้ณพระอารามแห่งนี้ ตลอดจนพรรษาขออานิสงส์แห่งเทียนพรรษานี้ จงเป็นปัจจัยอ่ะก็ว่ากันไป แล้วพระท่านก็จะไปจุดในพระอุโบสถ เพื่อทำวัดสวดมนต์ศึกษาธรรม เทียนพรรษาต้องถวายในระหว่างไตรมาส เท่านี้ก็คือเทียนพรรษาแต่คุณโยมพากัน ทำเกินความเป็นจริง เอาละถ้าคุณโยมมีฐานะมั่งมีสีสุขร่ำรวย ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อให้เรามีความปิติบุญเนี่ยมันจะได้มากที่เราที่ใจเราเนี่ยโยมมันจะเกิดความปิติยินดี ถามว่าบุญได้มากได้น้อยอยู่ที่ใจเรานี่แหละถ้าเราทำไปแล้วปิติยินดีปราโมทย์เราได้บุญ เต็มที่เลยโยม เห็นไหมทีนี้ เทียนพรรษาพวกเราพากันไปซื้อกันเป็นเล่มใหญ่ๆ ต้องใหญ่เข้าไว้สองสามพันมันจึงบอกว่ามันไม่มีสตางค์ไปซื้อเทียนอาตมาจึงเลยงงไงวันนั้นก็เลยไขปริศนาให้มันฟังว่าเทียนพรรษาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เทียนพรรษาคือการถวายในระหว่างพรรษากล่าวคำถวายให้มันถูกต้องอันนี้คือเทียนพรรษา ออกพรรษาคุณโยมรวบรวมทั้งหมด แล้วถ้าใครมีศรัทธาจะถวายผ้าไตรในวันออกพรรษาที่เขาเรียกว่างานกฐินโยมก็เก็บตังไว้ตลอดทั้งปีโดยโยมเดือนนี้ห้าบาทสิบบาทร้อยบาทซื้อผ้าไตรไว้เกิดบุญภาวาสนาส่งเราก็ได้เป็น พระภิกษุที่ครองอารามครองกฐินวัดนั้นก็ได้รับแล้วของเราไปก็ครอง มันก็ได้อานิสงส์ของผ้ากฐิน แต่สำคัญที่สุด เข้าพรรษาและออกพรรษาเป็นเรื่องของพระภิกษุสงฆ์แต่เรื่องของเธอเนี่ยสำคัญกว่า พระภิกษุจะต้องแสดงธรรมต่างๆนานาเพื่อให้เธอได้รับรู้รับทราบมีความเข้าใจในธรรมตลอดพรรษา และเมื่อเธอมีความเข้าใจแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะที่เธอรู้เธอเนี่ย เป็นวันที่ในครั้งหนึ่งในพุทธกาลพระเจ้าทรงมีบัญญัติพุทธานุญาตว่าในวันนี้พระพุทธองค์ทรงเสด็จลงจากดาวดึงส์หลังจากที่ได้ไปโปรดพระพุทธมารดาในเทวโลก วันนั้นในระหว่างที่จะเสด็จลงพระองค์พุทธานุญาตเปิดโลกในมหาอเวจีนรกภูมิชั้นต่ำสุด บนสวรรค์ชั้นสูงสุดและโลกมนุษย์เข้าหากันเขาจึงมีความเชื่อว่าในวันนั้นญาติพี่น้องวงศาคณาญาติสายเลือดสายน้ำหากพลาดพลั้งตกอยู่ในนรกอเวจีจะได้มีโอกาสขึ้นมารับบุญรับกุศลเห็นไหมโยมมันวันเดียวเลย วันเดียวเลยโยม โยมจึงรวบรวมทั้งหมดเนี่ย และกระทำบุญในวันนั้น คนไทยเรามีความเชื่อ ในพระไตรปิฎกก็มีบางส่วนกล่าวไว้อย่างชัดเจนเพราะนั้นใครไม่ทำบุญ ในวันนั้น ทำบุญทำทานในวันนั้นถือว่าแย่มากเลยโยม สำหรับอาตมานะที่ได้อ่านมาสำหรับการแสดงธรรมในวันนี้ก็เป็นการหัวข้อคำนำเล็กๆน้อยๆซึ่งจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ที่จะนำไปใช้เพื่อให้เกิดความไม่ประมาทตามที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ สำหรับในวันนี้ขอความผาสุกความเจริญในธรรมทั้งหลายที่อาตมาภาพได้สะสมมาคุณงามความดีทั้งหลาย ที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญเพียรมา ทั้งหมดน้อมกราบพระบารมีแห่งองค์พระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอน้อมบารมีธรรมทั้งหลายอานิสงส์ทั้งหลาย จงบังเกิดเป็นประโยชน์สุข อำนวยพรให้ผู้ที่ได้รับชมรับฟังในที่แห่งนี้และที่รับฟังอยู่ทางบ้านจงได้รับประโยชน์สุขขอความรุ่งเรืองจงบังเกิดแก่ท่านทั้งหลายขอภัยพิบัติพยันตรายศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ที่ปองร้ายที่คิดร้ายโรคภัยต่างๆจงมารายขอให้คุณโยมทุกท่านจงมีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป
ได้พิจารณาชีวิตกันไปพอสมควรแล้ว ช่วงหน้าคุณแม่มีอะไรมาฝากกันอีกบ้าง อยากรู้จังเลยค่ะ
ไปปฏิวัติกันค่ะ
หืม
ต้องปฏิวัติจริงๆค่ะเรื่องนี้ไปค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ถ้ามาจะ แสดงความ จริงใจ และขอความร่วมใจจากท่าน ก็ขอบอกว่า ท่านคือ ผู้ที่เกิดมาในโลก มุ่งหวังที่จะเห็นความสุขความเจริญให้กับชีวิต นั้นสิ่งที่เข้ามาระรานท่าน เราเรียก ว่าความทุกข์ นั้นความทุกข์เนี่ยเป็นมาร ที่คอยทำลายล้างผลาญชีวิตท่าน ถึงเวลาแล้วใช่ไหม ที่เราจะได้ปฏิวัติตัวเอง ไม่ยอมให้ความทุกข์คือโทสะโลภะโมหะ เข้ามาครอบงำจิตใจ ผู้ที่ สามารถ ทำลายความทุกข์นี้ได้ เราทั้งหลายคงจะได้ พบได้เห็น ได้ยินกันอยู่เสมอว่า คือผู้ที่เข้าถึงอริยมรณะ อริยมรณะก็หมายความว่า ความทุกข์ตายไป แล้วก็ชีวิตคนคนนั้นอยู่ต่อไปเนี่ยเป็นอริยบุคคล มีพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ ปฏิวัติ ไม่ให้ความทุกข์เนี่ยเข้ามาย่ำยีชีวิตของพระองค์ หลังจากพระองค์ได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอายุสามสิบห้าปี จนถึงแปดสิบปี ไม่มีสิทธิ์จะ กลับไปสู่ความทุกข์อีกเลย ท่านทั้งหลายลองนึกภาพดูว่าชีวิตอย่างนี้ น่าจะเป็นชีวิตอย่างเราหรือไม่ เอาละ เราอาจจะเป็นผู้หนึ่ง ที่ ยังต้องอาศัยคำว่า เรียนรู้และเดินตามพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ท่านได้ ใส่ใจคำว่า อริยมรณะ คือเราต้องกล้าสู้ กล้าที่จะไม่ให้ โทสะโลภะโมหะ เข้ามาย่ำยีจิตใจของตน แต่เราจะรับเอา ความเมตตา ปัญญาและบริสุทธิ์ มาอยู่คู่กับชีวิตของเรา เมื่อไรก็ตาม ที่เกิดอาการ ย่ำยีหัวใจของเราในรูปของความทุกข์ เรารู้เถอะว่านั้นคือ มารมาผจญเราแล้ว เราจะต้อง ไม่หลงมารมาเป็นมิตร เลื่อนระดับชีวิตของเรา ให้กลายเป็นชีวิตอยู่กับ พระพุทธเจ้า พระองค์คือเมตตาปัญญาบริสุทธิ์ที่ ได้ส่งผลมาถึงพวกเรา ดังที่พระเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นเมื่อไรเราเห็นเมตตาปัญญาบริสุทธิ์ เราสามารถที่ขยับขับเคลื่อนปราบ มารร้ายที่เรียกว่าเป็นผู้เข้ามาย่ำยีชีวิตเรา เราไม่ยอมให้ มารมาผจญสำเร็จด้วยสติด้วยปัญญา สติเป็นเครื่องรู้เท่าปัญญาเป็นเรื่องรู้ทัน เราจะต้องมีสติ ต้องมีปัญญา คอยรับรู้เมื่ออะไรมากระทบทางตา อะไรเข้ามาทางหูทางจมูกเป็นต้น เราอย่าปล่อยให้ สิ่งนั้นเป็นที่อาศัยของมาร จนเราต้อง จมอยู่กับความทุกข์ จงปฏิวัติ เอาความทุกข์นั้นมาเป็นฐานของความถูกต้องของชีวิตว่าชีวิตเรา คือชีวิตที่ เรามีพระศาสดาเป็นอริยบุคคล หรือเป็นผู้ประเสริฐในโลก เราจึง ควรจะบอกกับตัวเองว่าข้าพเจ้าจะขอเป็นผู้หนึ่ง ที่รับรู้ความจริงความถูกต้องว่า มีอริยะเป็นที่ตั้ง เอามารร้ายทั้งหมดจงตายไปจากจิตจากใจ ความทุกข์ของเราจะต้องหมดไป ขอให้เราไปไหนอยู่ที่ใดก็ตาม ขอให้มีพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำ คือความสะอาดสว่างสงบอยู่กับเรา พระธรรมเป็นแผนที่ เรารู้ดีรู้ชั่วอย่าไปหลงชั่วมาเป็นมิตรแต่เอาดีมาเป็นทิศทางของชีวิตเรามีพระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยงตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอให้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติรู้ธรรม ปฏิบัติออกจากทุกข์ปฏิวัติ ความทุกข์ให้สำเร็จด้วยการเห็นเป็นศัตรูและก็หามิตรคือพระพุทธเจ้ามาไว้ในดวงใจเจริญพร
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในช่วงชีวิตนี้ที่น้อยนัก คุณผู้ชมจะสามารถปฏิวัติความทุกข์ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
แล้วกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ